ออกแบบโลโก้ Logo Design Illustrator EP ยี่สิบแปด นะครับ เรามาออกแบบโลโก้แบบ Color Halftone กันนะครับอันนี้ที่จะเป็นจุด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  เรียงกันไปแบบนี้นะครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard จัดวาง จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง เลือกสร้าง background ที่ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล แล้วก็ความสูง หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล เท่ากับหน้า Artboard คลิกโอเค จัดวางให้คลุมหน้า Artboard ทั้งหมด จากนั้นก็ยังคงเลือก background ไว้นะครับ background นี้เป็นสี black นะครับ เส้นเป็น stroke เป็น none แล้วก็มาที่ Object มาที่ Lock Selection นะครับ คือเพื่อสะดวกในการทำงาน จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool กดชิปค้างไว้เลือกสร้างวงกลมหนึ่งวง จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า Artboard วงกลมวงนี้ พี่จะเลือกเป็นสี halftone แบบนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่ Windows นะครับ มาที่ Windows มาเลือก Gradient ตรงท้ายเซตให้เป็น Radius แบบนี้ หลังจากนั้นพี่ก็จะดับเบิลคลิกตรงสีนี้นะครับ แล้วก็เลื่อน เกอร์อันนี้ไป ให้มันเป็นสีเหลือง จากนั้นตรงนี้นะครับพี่จะต้องการให้สีเหลืองเข้มเข้ามาอยู่ตรงกลาง ดังนั้นพี่ก็จะต้องมาที่ตรงนี้นะครับ มา revert มันนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เมื่อได้แบบนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็เลือกวงกลมเอาไว้มาที่ Effect มาที่ Pixelate มาที่ Color Halftone ตรง Max Radius พี่จะใส่ค่า สิบสี่ พิกเซล ก็หมายถึงว่า จุดที่มันเป็นจุดๆนะครับ ตั้งแต่ใหญ่ไปถึงเล็กกันนะครับ พี่จะเอาจุดใหญ่ที่ สิบสี่ พิกเซลนะครับ ตรง Channel เนี่ย Channel หนึ่งนี่ก็คือ C Channel สอง ก็คือ M ก็คือ Channel สาม ก็คือ Y แล้วก็ Channel สี่ คือ K นะครับ ทุกอันนะครับเรื่องหนึ่งกับสองเนี่ยพี่จะป้อนค่าเป็นเลขศูนย์แล้วก็ Channel สาม ก็คือ Y เนี่ยนะครับ พี่จะป้อนค่าเป็น สามร้อย K ที่หมายถึงสีดำนะครับ พี่ก็จะป้อนค่าเป็นศูนย์ จากนั้นก็กดโอเค เราก็จะได้ลักษณะของ Color Halftone ที่เป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเลือกวงกลมเอาไว้มาที่ Object สั่ง Expand Appearance จากนั้นก็มาที่ Image Trace นะครับ แล้วก็มาเลือกตรง Six Color เนี่ยนะครับ เลือกไปครับ มันก็จะเดี๋ยวรอมันก่อนนะครับ มันจะค่อนข้างช้านิดหนึ่ง เมื่อเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็มาที่ Object อีกรอบหนึ่ง แล้วก็สั่ง Expand อีกรอบหนึ่ง ตรงนี้ต้องติ๊ก Object กับ Fill นะครับ แล้วก็มาคลิกโอเค คลิกเมาส์ขวา สั่ง Ungroup คลิกเมาส์ขวา สั่ง Ungroup อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองคลิกดูนะครับ มันยังเป็นกรุ๊ปกันอยู่ คลิกเมาส์ขวาอีกรอบหนึ่งก็สั่ง Release Compound Part เนี่ยนะครับ จากนั้นก็คลิกทิ้งไปครั้งหนึ่งก่อน แล้วก็มาลองคลิกดูแบบนี้ มันก็ delete ทิ้งไปครับ อันนี้ก็มาที่ Zoom to นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันยังมีสีขาวอยู่นะครับ ตรงนี้พี่ก็จะใช้เครื่องมือ selection tool มาเลือกนะครับ เลือกสีขาวตรงจุดใดจุดหนึ่ง หลังจากนั้นก็มาที่ select แล้วก็มาที่ same เลือก fill and stroke นะครับ เลือกแบบนี้ หลังจากที่มัน select แบบนี้แล้วเราก็ delete ทิ้งไป มันก็ยังไม่หายไป เราก็มาเลือกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาที่อย่างเดิมเลยครับ select same แล้วก็มาเลือกที่ fill and stroke มันก็ไม่ยอมขึ้น เราก็ลอง delete ทิ้งไปเนี่ยครับ มันก็จะสีขาวก็จะหายไปหมดนะครับ พอได้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้ selection tool เลือกทั้งหมดแบบนี้ กด Ctrl G เป็นการกรุ๊ป จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Ellipse Tool นะครับ กดชิปค้างไว้เลือกสร้างวงกลมหนึ่งวง แล้วแต่เราว่าจะสร้างใหญ่ขนาดไหน จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้าอาร์ตบอร์ด วงกลมวงนี้มี fill เป็นสี yellow ก็มี stroke เป็นสี white stroke มีความหนาที่ ยี่สิบ point แบบนี้ จากนั้นก็นำชื่อบริษัทมาวาง ที่จะ Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วก็เอามาจัดวางไว้ในนี้ เรียบร้อยครับ ออกแบบโลโก้ Logo Design Illustrator EP ยี่สิบแปด ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุน yura ห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ